สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกกากหมู สูตรนี้ทำง่ายอร่อยสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเตรียมตั้งกระทะค่ะ นำหนังหมูติดมันหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการประมาณ สองกิโลครึ่งค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ สองถ้วยตวงเติมเกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำเปล่าจะช่วยรีดน้ำมันนะคะ แล้วไม่กระเด็นด้วยค่ะ จากนั้นเจียวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราเจียวได้สักพักแล้วนะคะ หน้าตาของแคบหมูเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วนะคะ เราจะเจียวต่อให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ เราจะปิดไฟพักไว้ประมาณหนึ่งคืนค่ะ แคบหมูที่เราแช่น้ำมันไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งน้ำมันออกมาครบหนึ่งคืนแล้วค่ะ เราจะแบ่งน้ำมันออกมาครึ่งนึงนะคะ ไว้เจียวหอมเจียวกระเทียมค่ะ จากนั้นนำกระเทียมไปเจียวประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เจียวให้เหลืองหอมดีเลยค่ะ เหลืองประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นนำหอมแดงลงไปเจียวนะคะ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เจียวให้เหลืองหอมดีเลยค่ะ นำใบมะกรูดลงไปทอดค่ะ พอสุกตักขึ้นค่ะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ ทอดให้สุกดีเลยค่ะ พอสุกดีตักขึ้นค่ะ จากนั้นนำแคบหมูลงไปทอดค่ะ จากนั้นนำแคบหมูลงไปทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มพองแบบนี้เราจะเร่งไฟนะคะ แคบหมูจะได้ไม่อมน้ำมันค่ะ พอเริ่มกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ มาปรุงรสชาติกันต่อค่ะ น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ เกลือป่นสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหมูสามช้อนโต๊ะ ผงชูรสสามช้อนโต๊ะ พริกป่นหกสิบกรัม คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันแล้วชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวลงไปค่ะ ตามด้วยแคบหมูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่พริกทอดใบมะกรูดทอดลงไปค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกกากหมูลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ